สวัสดีครับชาว FPSThailand ครับผมวันนี้มากันแบบอัดหน้าจอแล้วกันนะ มันไม่ใช่รีวิวอะไรก็มาแนะนำ บางอย่างที่ง่ายต่อชาว FPS ของเราชาวเกมเมอร์ชาว e-sport ของเรานะครับผมนั่นก็คือ ตอนเวลาที่เราจะอัดวิดีโอจากเครื่องเราเนี่ยด้วยเครื่องเครื่องเดียวเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้โปรแกรมอะไรนะ Frap Frap เขียนไงวะเนี่ย FRAP ป่ะ จะเป็นโปรแกรมนี้ใช่ป่ะ Frap เนี่ยที่แว่นพิมพ์เนี่ย คุ้นกันไหมโลโก้เนี่ย แต่สำหรับตอนนี้ฮะสำหรับคนที่มีการ์ดจอของ NVIDIA ที่ใช้ GTX 650 ขึ้นไปนะฮะ search เลยแล้วกันฮะ NVIDIA Experience อ่านออกเสียงถูกไหมเนี่ย ไป search รูปทำไมเนี่ยGeForce Experience ครับผมชื่อโปรแกรมของเขากดเข้าไปดูก่อน ก็จะมีฟีเจอร์อะไรต่างๆมากมาย แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสถึง อันไหนวะ Capture ครับผม นี่ เขาเรียกว่า Shadow Play คือเจ้าตัวเนี้ย เดี๋ยวเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่าง Frap กับShadow Play ของ NVIDIA นะครับผม Frap เนี่ยจะใช้ CPU ในการประมวลผลในการ อัดวิดีโอ นะครับผม คือหน้าจอเป็นยังไงเขาก็อัดอย่างนั้นเลย ไฟล์มันเลยใหญ่โตมโหฬารนะครับผม ส่วนมันไม่มีการ encode อะไรใดๆทั้งสิ้นคืออัดเป็น AVI ใหญ่ ๆ เลยสำหรับFrap นะครับผม ส่วนShadow Play ของ GeForce Experience เนี่ย เขาใช้ GPU ในการประมวลผลในการ process นะ GPU ก็คือ เหมือน CPU อ่ะแต่มันอยู่ในการ์ดจอ ก็คือแยกไม่ได้ใช้ resource ของ GPU สักเท่าไหร่ ไม่ได้ใช้ resource ของ CPU เลยนะครับผมใช้ GPU อย่างเดียว ใช้ require หรอกเขาอธิบายก็คือแบบ มันจะ เข้ารหัส ที่ H.264 นั่นก็คือเป็นอันนี้คือเป็นรหัสวิดีโอ ก็เป็น MP4 ประมาณนั้นหรือเปล่านะพี่แว่นก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะว่าสามารถอัดได้ถึง 20 นาที gameplay เนี่ย 20 นาทีในโหมดที่เรียกว่า Shadow Mode นะครับผม แล้วก็เขาก็ดอกจันไว้ว่าเนี่ยใน Windows 7 เนี่ย Windows 7 เนี่ย ไฟล์มันจะ limit ไว้ที่ 3.8 กิก แต่ ใน Manual Mode เนี่ย ไอ้เหี้ยกูแปลงงแล้วเนี่ย เอาช่างแม่งข้ามไป <laughs> โอเค แล้วเขาบอกว่าอะไรเนี่ย Record แบบ Unlimit ความยาวแบบ Unlimit ในโหมด Manual Mode ก็คือเหมือนโหมดเราตั้งเองนะครับผม Output นะครับผมก็คือไฟล์ที่ได้ออกมาเป็น 1080p GeForce GTX 650 ต้อง 650 หรือสูงกว่า ถ้าเป็นการ์ดจอของโน้ตบุ๊กหมดสิทธิ์ณตอนนี้เขาบอกว่า not support at this time แต่ next time น่าจะมีอยู่ พี่แว่นก็แปลคร่าวๆเนาะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ภาษาอังกฤษ พี่แว่นขยายเต็มจอนะฮะ เห็นโลไอคอน Shadow Play อยู่ขวาบนลองกดแม่งเลย อ๋อ เปิดกับปิดเป็นสวิตช์เนาะ ปิดก็ทำอะไรไม่ได้ พอเปิดปุ๊บ มันก็จะมีโหมด พอคลิกที่โหมดมันก็จะมี Manual อะไรอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไว้ก่อน Shadow Time Quality เลือก Quality ของวิดีโอได้ Audio เอา in game ไหมอ่ะโอเค เอ้ย แล้วเขามีนี่ alternate บวก F10 ก็คือ save แบบShadow Recording นะครับผม ส่วนถ้า alternate บวก F9 ก็คือเป็น manual recording นะครับ เดี๋ยวมาลองเข้าเกมกันดู โอเค เดี๋ยวจะมาลองเล่นเกมกัน ตอนนี้ เวลาวิธีใช้งานนะฮะ ก็พี่แว่นแอบศึกษามานิดนึง <laughs> เมื่อกี้ก็เปิด Shadow Play ไว้แล้วก็กด Switch on ไว้ฮะ นี่ฮะ on ไว้ แล้วเวลาเข้าเกมเดี๋ยวจะบอกละกันนะ เดี๋ยวลองเอาอะไรดี Point Blank ก่อนละกันปึ๊บปึ๊บเข้ามาแล้วครับ แม่สังเกตขวาล่างครับ ขวาล่างตรงเมาส์พี่แว่นชี้เนี่ย มันจะมีโลโก้อยู่ คลิกได้ไหมไม่ได้ มันจะบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้อัดนะ ถ้าอัดปุ๊บอะในโหมด Shadow Play หรือว่าจะแบบ Manual เนี่ย มันจะขึ้นสีเขียว อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่แว่นลองอัดเลย พี่แว่นจะกด Alternate F9 บะ เป็นสีเขียวขึ้นแล้วเห็นปะโอเค ตอนนี้อัดละ เดี๋ยวลองเข้าสักห้อง Training Camp ยิงไก่ปะเนี่ย เอา ready ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาห้องใหม่ ตอนนี้อัดไปเรื่อยๆนะฮะ Safari อ่ะ พี่แว่นเป็น Observe แล้วกัน ไม่เข้าไปเล่น ตัวนี้พอดีเป็นตัวของทีมงานนะฮะ ทีมงานให้มาจัดแข่ง เดี๋ยวดูนะฮะว่าความลื่นมันเป็นยังไง อันนี้ภาพ 1080p เลยนะฮะ ว่าพี่แว่นไม่รู้สึกกระตุกนะ คือรู้สึกเหมือนธรรมดาเลยนะฮะ ปกติถ้าใช้ Fraps อัดเนี่ย ก็รู้ซึ้งได้ถึงความกระตุกแบบมหาโหดนะ อ่ะยิงยิงอ่ะยิงไข่ไม่โดนอีกอ่ะโอ้ยจะโดนไหมเนี่ยวันนี้นี่ครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดู map ที่มันนัวๆกันหน่อยแล้วกัน อันนี้มัน sniper ปึ๊บ Burning Hall แล้วกันนัวดินัวไอ้เหี้ยแม่งยิงไก่ <laughs> ออกออกอันอื่นก็ยังไม่เล่นนะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนปึ๊บ deathmatch ไก่ก็ไก่ลองเข้าไปดูหน่อยดิ ว่าเขาจะยิงอะไรกันยังไง นี่ <laughs> ลื่นครับลื่นไม่รู้สึกว่า lag โอเค นี่ฮะ อัดเขียวอยู่นะ โอเค เดี๋ยวพี่แว่นกด Alternate F9 ที นี่ปุ่มเขียวหายไปแล้ว แล้วก็มันกำลังเซฟ เดี๋ยวพี่แว่นขออนุญาตออก Point Blank นะ แล้วเปิดไฟล์ให้ดูเลย นี่ฮะ ตรง Open ตรงนี้ฮะ ปุ๊บ มันมี Battlefield 4 พี่แว่นแอบเข้าเมื่อกี้ยังไม่ได้อัดเนี่ย มี Unknown เพราะมันไม่รู้จัก Point Blank ครับ ปุ๊บ มันได้ไฟล์มาฮะ ไฟล์หนึ่งความยาว1นาที56นะ แล้วก็ไซส์380 เมกนี่ฮะ ดู frame width 1080p นะครับผม เป็น Full HD เดี๋ยว play เลยแล้วกันนะฮะ พี่แว่นเล่นแบบเต็มหน้าจอให้ดูเลย นี่นะฮะ นี่เป็นไฟล์วิดีโอเนาะ นี่พี่แว่นเปิดกับ Media Player นะฮะ เดี๋ยวพี่แว่นขออนุญาต นี่คือตอนหาห้อง เดี๋ยวพี่แว่นกอไปหน่อย เข้าห้องละ frame rate ที่ได้คือ 60 นะฮะ 60 fps โอ้ นี่วิดีโอนะฮะ วิดีโอที่อัดนะฮะ พี่แว่นไม่ได้เล่นมือถือ เสียงอะไรมาครบ แยกซ้ายขวาชัดเจน โอ้โห ภาพอย่างลื่นนะฮะ เนี่ยช็อตยิงไข่ไม่โดน แล้วก็จะมายิงอกกันตรงนี้ ยิง ยิง นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวพี่แว่นเข้าห้องไก่ นี่กอไป นี่เป็นไฟล์วิดีโอนะ โอ้ นี่ฮะ ข้อดีของ GPU ครับ นี่ ต้องปรับ option ให้เป็น full screen ก่อนนะฮะ มันถึงจะ detect yes ปึ๊บ เดี๋ยวดูว่าไอคอนขึ้นมาหรือยังไอคอนขวาล่างขึ้นมาแล้วนะผม ไอคอนของShadow Play เห็นปะอัด เลย
Deck, then find transportation to the ground.
Alternate F9 ขึ้นเขียวแล้ว ฮะ
We are being boarded. Repeat, all hands to stations. We are being boarded.
นี่ โอ้ลื่นมากครับ เหมือนเล่นเครื่องเดียวไม่ได้ผ่านการอัด ให้ความรู้สึกแตกต่างจาก Fraps เลยนะวัยรุ่น
Hold them off and deliver the invasion force.
นี่ฮะ ความลื่นของมัน ให้ดูกันคร่าวๆเนาะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ โอ้ นี่ฮะ ให้ดูภาพไกล
Hornets are in the air. I repeat, Hornets are in the air.
อันนี้คือถ่ายจากหน้าจอพี่แว่นเองฮะ ถ้า lag เนี่ยมันต้องกระตุกให้เห็นที่จอนี้แล้วนะฮะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวกดปิดละปึ๊บ โอเค มันเซฟอยู่เรียบร้อยแล้วพี่แว่น save and quit ออกไป แล้วเดี๋ยวไปย้อนดูวิดีโอนะ ว่าวิดีโอมันต้องขึ้น Call of Duty เนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในโฟลเดอร์ของมันอะ โฆษณาไปไหนละ My Video นี่ครับ Call of Duty Ghost ปุ๊บ 200 กว่าเมกที่อัดไปเมื่อกี้ เดี๋ยวแว่นเปิด มือพี่แว่นอยู่นี่นะ ไม่ได้เล่นนะ
Tango's on deck!
ว้าว นี่ ฮะให้
Hornets are in the air.
ดูคร่าวๆ 2 เกม
I repeat, Hornets are in the air.
ปิด โอเคก็ ถือว่าสรุปเนาะถือว่า ใครที่ใช้การ์ดจอของ NVIDIA อยู่ก็ถือว่าได้ใช้ฟีเจอร์นี้เลยนะครับผมพี่แว่นใช้ 670 นะฮะ มันต้องใช้ 650 ขึ้น แล้วตอนนี้ ความสามารถของ GPU มันเริ่มจะเยอะละ นี่ฮะ อีกหนึ่งความสามารถของ GPU ที่ทำให้มันประมวลผลไม่เกี่ยวกับ CPU ใครเคยใช้ Frap น่าจะรู้ดีว่ามันเวลาอัดเนี่ยอยากจะอัดวิดีโอที่ตัวเองเล่นเพื่อเอามาตัดต่อ อะไรอย่างเงี้ย มัน lag เหลือเกินทำให้เวลาเล่นไม่ก็โชว์ความเก่งได้ไม่เต็มที่นะฮะแต่ถ้าใช้ GPU ในโปรแกรมของ NVIDIA ไอ้ GeForce Experience เนี่ยก็คือมันใช้ความสามารถของ GPU เลย ซึ่งพี่แว่นโชว์เห็นเมื่อกี้เลยว่าเล่นไปด้วยแล้วก็อัดไปด้วยคือไม่ lag เลย แล้วก็วิดีโอที่ได้คือค่อนข้าง smooth แล้ว frame rate เนี่ยสมมติ frame rate ของเรา สมมติว่าเล่นเล่น Point Blank frame rate 200 บางคนอาจจะเฮ้ยมันล็อก frame rate ที่ 60หรือเปล่าไม่ใช่ครับ เกม frame rate 200 ก็เล่น frame rate 200 ไป ส่วนวิดีโอมันจะล็อก frame rate ไว้ที่ 60 นะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าแชร์กันสำหรับแวดวงคนทำวิดีโอ ซึ่งตอนนี้การ cast เกม การอัดคลิปทำคลิปในลง YouTube เนี่ยมันกำลังฮิตกันอยู่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกบางคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะ ก็พี่แว่นก็ เอามาแชร์กันแบ่งกันนะฮะ ถือว่าเป็นรีวิวบ้านๆ เล็กๆ น้อยๆ นะครับผม โอเค ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวแว่นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ